สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับปลาค้อตาหนามนะครับ ปลาค้อน่ารักอีกชนิดหนึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นปลาของไทยเราด้วยนะครับ กับเจ้านี่เลยนะครับ serpenticobitis octozona นะครับ หรือฝรั่งเขาจะเรียกว่า Serpent loach นะครับ ไอ้ค้อตาหนามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่สามสปีชีส์นะครับ ตัวนี้คือ octozona นะครับ แล้วก็จะมี cingulata แล้วก็ แล้วก็ zonata นะครับ โดย cingulata เนี่ยบั้งมันจะเยอะกว่า แต่ว่าตัวตัว octozona เนี่ยตัวในคลิปเนี่ย บั้งดำเนี่ยมันจะ ใหญ่กว่าบั้งขาว แต่ตัว zonata เนี่ย มันจะ บั้งขาวมันจะกว้างกว่า ตัวเนี้ยจะเห็นว่าบั้งขาวมันจะชิดเลยเนาะ ตัว octozona เนี่ยนะครับ ไอ cingulata นี่ผมไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเลยนะ รู้แค่เขาบอกว่าบั้งมันเยอะกว่า ไอ้นี่มัน เจ็ดถึงแปด บั้ง ไอ้นั่นมันรู้สึกมันจะแปดบั้งขึ้นนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะประมาณเจ็ดบั้งนะครับ บั้งดำอะครับ ค้อตาหนามนี่ก็เป็นปลาที่ เรียบร้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับในบรรดาปลาค้อทั้งหมดนะฮะ ถ้าเคยเลี้ยงค้อเกาะช้าง ค้อซูโม่ ค้ออะไรพวกเนี้ย ไอ้หน้าตาแบบ มีหนวด หน้ามนมนมีหนวด มีเหมือนคล้ายๆปลาหมูอย่างนั้นนะ โอ้โคตรดุเลย มันไล่ปลาตัวนู้นตัวนี้แย่งเขากิน จิกคนนู้นจิกคนนี้นะครับ แต่โซนาต้านี่ก็จะเรียบร้อยเหมือน เรียบร้อยเหมือนไอ้ zebra shark แต่ว่ามันจะไม่ดุกดิกแบบ zebra shark นะฮะ หรือว่าไอ้ panda loach ตอนที่แล้วนะฮะ ไอ้ตัวนี้มันจะอยู่นิ่งๆเนาะ อย่างในคลิปนะครับ มันก็จะนอนนิ่งๆ เจออาหารก็วิ่งไปกินบ้างอะไรเงี้ย ไม่ค่อยไม่ได้ไล่ใครเลยเอา เอาง่ายๆ ไม่ขุดตู้ด้วย เป็นปลาค้อที่แบบ สุดยอดอะคือเคยเลี้ยงเมื่อสมัยแบบตอนเป็นเด็กอะแล้วแบบชอบมากเลย คือแบบเจอเมื่อไหร่ก็ซื้อกลับมาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าจะเลี้ยงเป็นคู่กับปลาบู่มาตลอดนะครับ กับจะมีตัวหนึ่งก็คือค้อตาผี แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค้อตาผีหาไม่ค่อยได้แล้ว อันนั้นจะเป็น สกุลบาบุก้านะครับ ดิโปโลก้า ไม่ค่อยเห็นเลยเดี๋ยวนี้ ตัวค้อตาหนามเนี่ย น่ารัก เนาะแล้วก็ ไม่ก่อความวุ่นวาย จริงๆแล้วเนี่ยมันจะพบได้ตั้งแต่ในลาวจนมาถึงประเทศไทยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นปลาไทยได้มาปีที่แล้ว น่ารัก น่ารัก อาหารเขาก็จะกินพวกไบโอฟิล์มนะครับ เหมือนพวก พวกไอ้ ค้อแพนด้าหรือว่าไอ้ zebra shark นะฮะ แล้วก็เหมือนพวกตะบู stiphodon พวกเนี้ยกินอาหารเม็ด พวก เม็ดจมอะไรเงี้ยกินได้หมด หนอนแดงก็กินได้นะครับ ที่สำคัญคือไม่รื้อต้นไม้ ถ้าเป็นพวกต้นไม้แบบที่เป็นรากลงไปอ่ะ ไม่ใช่พวกราก เขาเรียกว่าอะไร พวกรากสั้นๆอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นพวกต้นไม้ราก รากยาวอย่างเงี้ย ไม่โดนรื้อหรอก เพราะว่าตู้นี้คลิปก็อยู่ดีนะครับ ไม่เคยหลุดไม่เคยอะไร แต่ถ้าไอ้พวกค้อพวกนั้นน่ะ ไม่แน่เนาะ พวกค้อโหด ค้อเกาะช้าง ค้อซูโม่อะไรเงี้ย โหดมากนะครับ แล้วมันชอบไปกวนปลาบู่ด้วย ไอ้พวกค้อซูโม่อะ ค้อเกาะช้างพวกนี้ดุไปกัดปลาบู่ ฉะนั้นไอ้ตู้ปลาบู่ผมเนี่ยจะมีเลี้ยงพวกผีเสื้อเวียดนามปลาบู่หลายๆชนิดนะครับ แล้วก็จะมีพวกปลาบู่ไทยปลาบู่นอก แล้วก็ ไวท์คาว มินนาวนะครับ พวกปลาไวท์คาวอะไรพวกเนี้ย rainbow signifer อะไรเงี้ย ก็อยู่กันดีนะ หมูใจดีอย่างเงี้ย อยู่กันแบบไม่มีไม่มีปัญหาอะไร เพราะเขาไม่ไปยุ่ง เขาไม่กัดใครนะครับ เป็นปลาน่ารักนะครับ การเลี้ยงดูก็เลี้ยงเหมือนตู้อย่างผมนะครับ มีต้นไม้น้ำประดับนิดหน่อย แล้วก็ เมดก็เป็นพวกปลาลำธารอย่างพวกปลาบู พวกปลาผีเสื้อติดหินอะไรพวกนี้นะครับ ก็โอเคกับเขาแหละ แล้วก็มีให้อาหารกินปลาจมกินตะไคร่ เออมันก็อยู่กับซักเกอร์ได้นะ พวกซักเกอร์อะไรมันก็ไม่ไปยุ่งไม่ไปแกล้งเขานะ เพราะในตู้นี้ก็มี แอล หนึ่งสี่สี่ ตัวเบลออยู่ ก็ไม่ยุ่งกันนะครับ ก็เลี้ยงกับพวกปลาก้นตู้ได้แทบทุกชนิดอ่ะ เพราะว่าเขาน่ารักนะ ไม่ค่อยไม่ดุเลยอ่ะ ปลาชนิดนี้อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามาเป็นหน้าๆนะครับ แต่ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ก็น่าหามาสะสมนะครับสำหรับสายปลาก้นตู้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกันนะครับ สวัสดีครับ